สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกันกับเก๋อีกคือเก่าจ้า มาคอด Channel คือเก่าจ้าพี่น้อง จ้า มื้อนี้เก๋สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นเด้อจ้า มื้อนี้พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวปุ้นนำกันกับเก๋มื้อนี้ กินเส้นมื้อนี้ น้ำยากบ เฮ็ดใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย น้ำยาก็ยังฮ้อนๆ อยู่คือเก่า ข้าวปุ้นก็บีบใหม่ๆ ย่างไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นกำลังบีบอยู่พอดี ให้เพิ่นจับใส่กระจาดมาเลย ซื้อมา 2 กิโล แต่ว่าเอามาใส่กินอยู่นี่ประมาณ 4 ติ้ว 4 ติ้วได้อยู่นี่ ติ้วบ่ใหญ่ปานใดดอก ติ้วพองามๆ นี่ล่ะ ผักเต็มถาดหม้อกอกพี่น้อง มาเด้อ กินเบิดหรือบ่เบิดก็บ่ฮู้คือกัน ผักก็สิมีผักกะหล่ำนี่ล่ะ กับผักบุ้งนี่ล่ะจ้านี่ ผักอีตู่ ยอดผักอีตู่ สองสามยอด มา วันนี้พี่น้องมากินนำกันกับเก๋เด้อ บัดนี้ ผู้ใดอยากมากินนำกันเด้อ แซ่บอีหลี แต่ว่าเผ็ด เผ็ดดีขนาด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ยังแซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันกับเก๋เด้อ คำใหญ่ๆ แซ่บเลย ซดน้ำโกโก้ คำน้อยบ่แซ่บ คำใหญ่ๆ หอมใบหูดหอมเนาะ อากาศร้อนๆคือเก่าหั่นล่ะ ฝนก็เป็นตาตกอยู่ หังบ่ตก แซ่บอีหลี แต่ว่าแฮ่งเผ็ด เผ็ดแล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้ว อีกจักคำก่อน บ่กล้าซดแฮง ย้านสมัคร ว้าย เผ็ดแล้วพี่น้อง บ่ไหวจ้า ตอนนี้เก๋ลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้เก๋แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ